ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลย ว่าเราชัยสุริยะจะได้มาเจอกับความรู้สึกแบบนี้ จะทำยังไงดีเราถึงจะกล้าไปหาเปลวขยี ที่เรือนหอได้ ตอนนี้เปลวขยีเนี่ยรออยู่ที่เรือนหอแล้วแต่ว่าเราไม่กล้าไปนะสิจะไม่ไปก็ไม่ได้ต้องคิดถึงตายแน่ๆเลย
คิดว่า โอ้ใช่ใช่ผมฉันก็เข้าใจไม่ใช่เพราะพวกท่านยังไม่เคยใกล้ชิดผู้หญิงใช่ไหมล่ะจับแต่เพียงดาบเพียงทวมออกศึกออกสงคราม
อ่า เออ ใช่ อืม
ว่าง่ายๆยังไม่เคยเอา
เอ้ย
อก
อะไร
เอาอกเอาใจใคร
เสียหน้าหอยไม่พูดเลย
พูดซะ
ไปไหนอ่ะ
ไหนอีกแล้ว
ไปเอาตังค์
อ๋อ เออพูดซะใจหาย เฮ้ยองค์ท่านนะเขาไม่กล้า
เออ
อย่างเงี้ยนะ ผมว่ามันเป็นทางเดียวที่ทำให้ใจเขากล้าได้
เล่าเลย
เล่า
เออ
เล่า
แล้วแบบนี้เนี่ยจะให้เราชัยสุริยะทำยังไงถึงจะกล้าไปหาเปลวขยีได้
องค์ท่าน
ยังไงคืนนี้เนี่ยเราต้องไปหาเปลวขยีให้ได้
องค์ท่านเคยดื่มเหล้าหรือเปล่าล่ะ
ไม่เคยเลยสิ
เนี่ยแสดงว่าไม่รู้อะไรครับ องค์ท่านดื่มเหล้านะทำให้เราเนี่ยหน้าด้าน
จริงเหรอ
จริง
แล้วทำไมมันทำให้หน้าเราด้านแล้ว มันช่วยอะไรได้
มันจะพูดไปแบบว่า อย่างที่ใจเราคิดอ่ะแล้วมันพูดความจริงอ่ะแล้วพอไปถึงองค์หญิงใช่ป่ะพอไปถึงองค์หญิงอ่ะอันน่ะ เขาก็เราก็จะพูดความจริงเขาว่าเราเนี่ยรักเขาเขาก็จะได้รู้ไงว่าเราคิดยังไง กินเลย ใจมันจะพูดอะไรที่เราไม่กล้าพูดอ่ะ
ดีเหรอ
ดี
มันได้ผลแน่นะ
ดื่มไปเถอะ
มันได้ผลเชื่อผมฉันดิ
แต่ว่า ไม่กล้ากินนะสิ
เราก็กินน้อยๆพอ
ไม่เคยเห็นคนที่บ้านกินบ้างไงล่ะ บางครั้งกินบ่อยไปนั่งข้างฉากเนี่ย
คนเดียวก็กินได้ อะไรอันนี้น้ำอะไรเนี่ย
เหล้าขาว
นี่แม่งเหล้าใส
เหล้าขาว
กินได้แน่นะ
กินได้ มันจะใจกล้าหน้าด้านขึ้นเยอะจิบๆไปก่อนจะเพิ่งไปวัวไปได้เดี๋ยวน็อก
แค่กลิ่นก็ฉุนแล้ว
เขาไม่ให้ใช้หลอดกินด้วยนะกินเหล้าอ่ะมันเมาง่ายกว่ากระโดดเลย
ทำไม
เออจริงๆจริงๆพระองค์ท่านก็ไม่ต้องกินเยอะกินจิบๆไปก่อน
จิบไปก่อนนะ
พอให้เราแบบว่ารู้รสชาติแล้วเราก็กินเยอะๆนะพอกินเยอะๆจริงๆพอเราเมาแล้วเรากล้าแล้ว เราไปกินเยอะ
เราจิบๆไปเรื่อยๆก่อนให้ลิ้นมันรู้รสเหล้าก่อนว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวมันจะกล้าในสิ่งที่เราไม่กล้า
โอ้โห
ใช่
ขมปีเลย
เอาจริงเนี่ย
เนี่ยที่เขา
ได้ผลแน่นะ
ฮะ
นี่เรายอมกินเนี่ยต้องได้ผลนะ
ได้ผลดิไอ้โอ้โหถ้ากินในพวกนี้เข้าไปนะแอลกอฮอล์เนี่ยทุกเรื่องอะกล้าหมดเดี๋ยวบ้าขึ้นมาเลย
แน่ใจ
จริงอ่ะ
อย่างเมื่อวานน่ะไปนั่งกินเหล้าที่แกน
เออ
ไอเราก็นั่งกินเหล้าไปสองคนเลย
เออ
แม่งมากันเป็น10เลย
เออ
แล้วก็ไม่กล้าเห็นไหมพอกินเหล้าไปประมาณ3-4 แก้วเลือดกูร้อน กูเดินเข้าไปกลางโต๊ะแล้ววงกระจาย10 กว่าคน
มึงไปหาเรื่องมัน
กูอ้วกใส่โต๊ะมัน
อ้าว มันก็หนีดิมันกลัวเลอะ
ดีมันไม่ลุมก็บุญแล้วเนี่ย
องค์ท่านเคยกินมั้ยเนี่ย
ไม่เคยครั้งแรกเลย
ถ้าไม่เคยกินเนี่ยกินเหล้าต้องถือมือขวา
เกี่ยวเหรอ
ก็ถือ
ใครก็ถือใครก็ถือ
นะ เราเนี่ยแหละถือถ้าเราไม่ถือเราจะกินยังไงอ่ะ
ก็จริง ข้างขวาเลยนะ
ข้างขวาข้างขวา ข้างซ้ายเราไม่ถนัดไงกินเนี่ยเดี๋ยวมันหกจิบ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 
อะไร
จิบเฉยๆจะไปกินเยอะ
ยังไม่มือเลยเนี่ย
อันนั้นจริงๆเข้าไปก่อน
ไหนดูขวด
ลีโอ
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 แมวเหรอ แมวตาดุเลย พูด
แมว
มองหน้า
มันแมวเนี่ยไม่ใช่แมว
ไม่ใช่แมว
อะไรอ่ะ
เสือป่า ตัวเล็ก
รู้ ได้ไงเสือป่า
เสือดาว
เสือป่าเสือป่า
เหรอ
กินเหรอ
ไปกิน
กินแล้วอย่าไม่ต้องไปกินเยอะหรอก
เอ๊ะ
ระเหยหมดแล้วมั้ง
เหลืออีกตั้งเยอะเราจะเหยได้ยังไงเรา
เติมเข้าเติมเข้าเติมเข้า
แล้วแปลกใจหายไปไหน
มันระเหยก็เพราะถ้าไม่จิบมันจิบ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 กินกินเข้าไปเลยเดี๋ยวรู้เรื่อง
กระดกกระดกเลย
กระดกไปเลย
โอ้เสียงเสียหมด กินเยอะเสียงแกเสียอยู่แล้วกินเยอะไม่ได้
เวลากินเหล้าเนี่ยจะมีเรื่องอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ เออได้ผลเนี่ย
ได้ผลได้ผลนี่ได้ผลเยอะด้วย
เออ อร่อย เดี๋ยวจะไปฟังเพลงแล้ว
เริ่มเป็นไงเริ่มชายังนะเริ่มร้อนคอเปล่ายัง
เริ่มร้อนแล้วเริ่มมา
เริ่มร้อนแล้วนะ
ได้
นี่ไงนี่ผมจะให้ดูดิก็คือกินเรื่อยๆมันก็มีนะปริมาณ
เฮ้ย ไปนั่งบนเลย
ก็ขอกันไม่เป็นไรหรอกนานๆที
มึงอ่ะโอ้โห
มี
ไม่มีค่าเทศะ
นี่
ลิ้นอีกอะไรลิ้นอีก
คำเตือน เด็กกินไม่ได้นะไม่ดี
ทำไมอ่ะ
ก็มันต้องอายุ20 ปีก่อนถึงจะกินได้บอกด้วย
เพราะอะไรเพราะอะไรอยากรู้เหมือนกันอยากรู้เหตุผลเลยรู้ไหม
มันเป็นอบายมุขไงเด็กระวังสิ่งเสพติดไง
มันเป็นอะไร เหรอ
ใช่
ไอ้เต่ารู้ไหมขอคำเตือนเนี่ยคือห้ามเด็กต่ำกว่าอายุ20 ปีเพราะอะไร
นะ
รู้ไหม
อะไร
ห้ามเด็กต่ำกว่าอายุ10 ปีกินเนี่ย
เด็กต่ำกว่าอายุ10 ปี
20 ปี
20 ปี
เอาอย่าไปคุยกับมันนะพวกท่าน
เอ้ยหาย
ออกได้ นี่ นั่งบนด้วยได้เปล่าเนี่ย
ได้ขึ้นมา
ได้
เออ
หายอีกแล้ว
ขี้เกียจนั่งล่างนั่ง
กินไปแล้วกินไป
มันระเหยอีกแล้วอ่ะ
มันระเหยไวอย่างนั้นเล่าอ่ะ
แปลกใจอะไรหายไปไหน
อย่าไปค้างนาน
ไปหา
ต้องรีบกินแล้ว
ได้ ไปลำวงวะไปปะ
ไม่ชอบเต้น
ไม่ชอบแล้วขาไปทำไมล่ะ อันนี้เริ่มเมาแล้วเนี่ย
เหรอ
ไอ้ มึงเรียกใครอะไรเปล่า
ลำ
อ๋อมึงลา กูนึกว่ามึงเรียกใคร
เออ
มีเพลงกล่อมด้วยโอ้
เพลงกล่อมหอ อาจารย์ใจเลย
พอ โอ้
มือข้างขวาเนี่ยสอนไม่จำไม่จำนี่ไง
เลอะเทอะเลย โอ้ย
เฮ้ยมึงตีอะไรพวกท่านเนี่ย
โอ้ย
ขวา
เป็นไงเริ่มรู้สึกไงตอนนี้
ตอนนี้เหรอ
เผาไหม เผาไหม
เริ่มแล้ว
เผาไป
ตอนนี้เริ่มมึนๆแล้วเนี่ย
มันมึนยังไง
มัน ตึงๆอื้อๆไง
ลืมตาลืมตา ทันไหม นี่เดี๋ยว
หนึ่งนิ้ว
เอ้ย เริ่มตึงแล้ว
ฮะ
ดู
ตึงเปี้ย
มึงอ้วนนะเนี่ยมึงอ้วนกินเยอะ
ไหนนี่เดี๋ยว
หนึ่งนิ้ว
อันนี้นี่
สองนิ้ว
อันนี้นิ้วนางกี่นิ้ว
สามนิ้ว
บ้าแล้วนิ้วนางมีนิ้วเดียว เป็นไงเป็นไง
ได้แล้ว
ได้แล้ว เอาวะ
ไปหาไปเอายีแล้วนะ
เออ
ไปเอาอีโอเคโอเค
อย่าให้กู
โอ้ย
ไป
เดี๋ยวต้องไปเข้าห้องน้ำนะ
เดี๋ยว
ไปเอายีก่อนเดี๋ยวเรารออยู่ตรงนี้รู้เปล่าอย่าตามไปนะ
ได้
อย่าตามไปนะ
ไม่ตาม
หาไปเอายีก่อน
ไม่ตามจะไปดูเฉย
อย่าไปรู้ว่า
เปลพยีเปลพยีจ๋า
ไหนอ่ะ
พี่มาหาแล้วเปลพยี
ไป ไหวไหมเนี่ยมึง
พี่แล้วเปลพยี
ไม่เป็นไร
มึงไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหว
ฮะ
ไม่ไหว
กูต้องแบกไหมเนี่ย
ไม่ต้องแบกเพื่อน
แบกเปล่า
ไม่ต้องแบกไม่ต้องแบก
มึงไหวไหมเนี่ย
มึงไปได้ มึงไปเถอะ กูยืนด้วยตัวของกูเองได้ โตแล้วครับ หากินเลี้ยงตัวเองเว้ย
อืม